ผู้นำหลายคนนะฮะทำงานภายใต้สมมติฐานที่ผิดนะที่คิดว่า high performer เนี่ยนะครับสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะฮะเรียกว่า เอาใจใส่น้อยกว่าไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่แล้วเพราะเขาเก่งอยู่แล้วทำอะไรก็ได้ปล่อยก็ทำได้หมดนะครับให้อิสระเยอะ แต่คิดว่าแค่นั้นก็พอจริงๆแล้วเนี่ยไม่พอนะครับพวกเขาเชื่อว่าคนเหล่านี้เนี่ยสามารถเติบโตได้เองไม่ต้องการคำแนะนำหรือสนับสนุนใดๆเพราะว่าท้ายที่สุดก็เป็น high performer นี่ ในแง่คิดเนี้ยมันจริงในบางแง่มุมแน่นอนคนต้องการอิสระ นะครับแต่ว่า ถ้าเราปล่อยมากเกินไปนะครับไม่ให้การสนับสนุนไม่มีการ coaching นะครับ ความรู้สึกของ high performer ก็จะรู้สึกโดดเดี่ยว ถูกละเลยนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันไม่เหมาะกับที่นี่นะเพราะฉะนั้น high performer เนี่ยก็ต้องการคำแนะนำต้องการการ coaching นะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่น 4 หลักสูตรออนไซต์ 2 วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ได้พัฒนา branding ที่จดจำง่ายสร้าง Brand Trust ที่แข็งแรงและเปลี่ยนลูกค้าขาจรมาเป็น Loyal Customer ในหลักสูตรนี้จะพาทุกคนมาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจสู่การมียอดขายที่ยั่งยืนในระยะยาว ซื้อบัตรเข้าเรียนได้แล้ววันนี้นะครับและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 990 บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ Line Official Account @Mission to the Moon
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมอัดพอดแคสต์ตอนนี้จาก สนามบินที่ฮ่องกงนะครับคือที่สนามบินฮ่องกงเนี่ยมันจะมี lounge แบบกระจายอยู่เยอะมากแล้ว lounge เยอะจริงๆนะครับมี Amex มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยแต่ว่ามาเจอ Priority Lounge อันนึง ที่อยู่ตรงแถวเกต 25 นะครับแล้วก็ดีอ่ะเงียบอาหารดีชื่อ Kyra KYRA ก็ต้องลงไปชั้นหนึ่งนะครับ ลงไปชั้นหนึ่งก็จะเจอนะฮะก็เดินมาทางเกต 25 ได้ดีเลยอะเราจะดีนะคนน้อยด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราจะมาชวนคุยกัน ใน บทความจาก Harvard Business Review นะครับชื่อ Stop Ignoring Your High Performer นะครับต้องบอกว่าองค์กรหรือแม้ผู้นำเนี่ยนะครับมักจะ ทำผิดพลาดร้ายแรงเรื่องหนึ่งก็คือปล่อยให้ High Performer เนี่ยนะครับ ทำงานโดยไม่มีการสนับสนุนอย่างเป็นระบบ นะครับและแน่นอนคนที่เป็น High Performer เราไม่รับการสนับสนุนอย่างเป็นระบบเขาก็มีทางเลือกที่จะไปที่อื่นนะครับต้องบอกว่าในทุกองค์กรเลยนะไม่ว่าจะเป็นองค์กรไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเนี่ยเราจะมี High Performer นะครับเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังของเจ๋งๆผลงานดีๆความเป็นเลิศต่างๆพวกเขาก็มักจะทำงานได้เกินความคาดหวังอยู่เสมอนะครับมี เรื่องอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนทั่วๆไปทำไม่ได้คนเหล่านี้จะทำได้ครับแล้วก็เป็น inspiration ด้วยให้กับคนรอบข้างนะฮะแต่ว่าพนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงเหมือน high performer เนี่ยก็ เขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเขาจะเก่งแม้ว่าเขาจะสำคัญต่อองค์กร นะครับแต่ว่าเขาต้องได้รับการดูแล ที่ดีนะครับอาจจะมากกว่าคนทั่วไปด้วยเพราะว่าคนเหล่านี้มีโอกาสที่จะ burn out มีโอกาสที่จะย้ายงานมีโอกาสที่จะหมดไฟอะไรพวกนี้เยอะนะครับจริงๆต้องบอกว่า high performer เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากกว่าคนทั่วไปขนาดไหนอะนะฮะมันก็มีรายงานที่เขาไปทำการสำรวจมานะครับแน่นอนว่ามันคงจะวัดเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าเขาบอกว่า high performer 1 คนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าพนักงานทั่วไป 400% ก็คือ 4 เท่า นะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นอาชีพที่ซับซ้อนสูงเช่นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ นะครับหรือว่าคนที่ทำเรื่อง biotech อะไรพวกนี้นะฮะ high performer เนี่ย1คนเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากกว่าพนักงานทั่วไปถึง 800% แต่คนกลุ่มนี้มักถูกมองข้ามนะครับ สิ่งที่มันเป็นประเด็นบ่อยในองค์กรก็คือผู้นำเนี่ยมักมุ่งไป เน้นเสียงเรียกร้องนะครับของพนักงานที่มาตรฐานการทำงานต่ำกว่าแต่ว่าเสียงดังต้องถูกแทรกแซงนะครับเสียงร้องนั้นก็เลยรับการ handle ไปแต่ว่ากลายเป็นว่า คนที่เป็น high performer เนี่ยกลับไม่ได้รับการสนใจ นะครับพอเกิดอันนี้ขึ้นเนี่ยนะฮะก็เกิด ความหงุดหงิดความไม่สบายใจในหมู่ high performer แล้วก็เราก็จะสูญเสียคนเหล่านั้นไปผู้นำหลายคนนะฮะทำงานภายใต้สมมติฐานที่ผิดนะที่คิดว่า high performer เนี่ยนะครับสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะฮะเรียกว่า เอาใจใส่น้อยกว่าไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่แล้วเพราะเขาเก่งอยู่แล้วทำอะไรก็ได้ปล่อยก็ทำได้หมดนะครับให้อิสระเยอะ แต่คิดว่าแค่นั้นก็พอจริงๆแล้วเนี่ยไม่พอนะครับพวกเขาเชื่อว่าคนเหล่านี้เนี่ยสามารถเติบโตได้เองไม่ต้องการคำแนะนำหรือสนับสนุนใดๆเพราะว่าท้ายที่สุดก็เป็น high performer นี่ ในแง่คิดนี้มันจริงในบางแง่มุมแน่นอนคนต้องการอิสระ นะครับแต่ว่า ถ้าเราปล่อยมากเกินไปนะครับไม่ให้การสนับสนุนไม่มีการ coaching นะครับ ความรู้สึกของ high performer ก็จะรู้สึกโดดเดี่ยว ถูกละเลยนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันไม่เหมาะกับที่นี่นะครับเพราะฉะนั้น high performer เนี่ยก็ต้องการคำแนะนำต้องการการ coaching นะครับต้องการการมา เหมือนกับ bounce idea ด้วยกันอะไรแบบนี้ถ้าเกิดไม่ได้รับเรื่องพวกนี้เนี่ย engagement ของพวกเขาจะลดลงอย่างรวดเร็ว นะครับแม้ว่าผลงานจะยังดีอยู่นะแต่ engagement ลดเมื่อไหร่ก็คือผลงานดีนะแต่ว่าความอยากจะ engage องค์กรลดลงอันนี้ก็อันตรายนะเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงนะครับต้องทำยังไง high performer เนี่ยนะครับข้อที่1เลยนะฮะต้องการการยอมรับและชื่นชม นะครับ high performer จำนวนมากเนี่ยนะครับไม่ได้บอกว่าต้องมาชมทุกครั้งนะครับพวกเขาก็ยุ่งแหละเขาก็ต้องทำงานเขามีความท้าทายครั้งต่อไป แต่ว่าเมื่องานยอดเยี่ยมเนี่ยพวกเขาต้องการการสังเกตและชื่นชมนะครับคือหัวหน้าบางคนก็จะคิดว่าโอ้เรารู้อยู่แล้วน้องคนนี้รู้แล้วแหละว่าพี่ยังไงก็ชื่นชมเสมออะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้รู้คิดอย่างนี้ไม่ได้ต้องชมเขาด้วยจริงๆด้วย นะครับแล้วก็การชมเนี่ยต้องเฉพาะเจาะจงว่าชมเรื่องอะไร นะครับเราก็ต้องบอกว่า ถ้าอะไรไม่ดีนะครับก็บอกได้ไม่ใช่ว่า คือคำติชมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าต้องชมอย่างเดียวบางทีเราเป็นบางคนเป็น high performer หัวหน้ากลัวไม่กล้าคอมเมนต์นะฮะกลัวงอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องบอกไว้บอกตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นทักษะอันหนึ่งสำคัญของการ handle high performer เนี่ยคือชมให้เป็น feedback ให้เป็นทั้งบวกและลบใช้คำนี้แล้วกัน feedback ให้เป็นทั้งบวกและลบ นะครับซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยมีความสำคัญ ที่จะรักษาให้ high performer เนี่ยมีกำลังใจมนุษย์เราอะครับ ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์นะฮะ ผลตอบแทนตัวเงินตำแหน่งอะไรก็เรื่องหนึ่งแต่คำชมจาก ผู้นำองค์กรหัวหน้าทีมก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญนะ อันที่สองครับแน่นอนโอกาสในการเติบโตและความท้าทายนะครับ คนที่เป็น high performer เนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีอย่างหนึ่งนะเขาต้องมีความท้าทาย นะครับพวกเขาจะไม่พอใจแค่แบบเอาแค่แบนตาม standard แบนๆนะฮะแต่เขาต้องการเห็นเฮ้ยบาร์มันอยู่ตรงนี้เขาต้องการจะก้าวข้ามนะครับต้องมอบโอกาสให้พวกเขาเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นงานที่มีความท้าทายในเชิงของว่ามันยากหรือว่ามันซับซ้อนหรือว่ามันมีความใหม่ก็ได้นะฮะพวกนี้ก็ต้องพาให้ high performer เราเนี่ยออกจาก comfort zone ของตัวเอง นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเขาทำงานพวกนี้เนี่ยสำคัญมากต้องโค้ชเขาไปด้วยของคนที่เป็นหัวหน้าเพราะว่า เราไม่รู้ว่าพอเขาทำแล้วเขาติดอะไรบ้างเขา struggle เนี่ยเราก็ต้องโค้ชเขาไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาทดลองในขณะเดียวกันก็ไม่บุฟเฟ่ต์จนเกินไปความหมายของผมคือว่าโอ้ไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ได้ไม่มีใครจำกัดขอบเขตเลยแต่ต้องให้รู้ด้วยว่าเราตกลงกรอบกันที่ไหนอะไรคือเกินไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เขาก็ต้องการเช่นกัน ส่วนเรื่อง career path นะฮะก็ต้องบอกว่า นะฮะงานเนี้ยมันมีอะไรที่น่าจะสอดคล้องกับพรสวรรค์ของคนคนนี้นะครับแล้วก็แรงบันดาลใจเขาอยากจะทำอะไรนะครับส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าคุณใส่ใจต่อความสำเร็จของพวกเขา นะครับแล้วก็ต้องปรับแต่งโอกาสเพื่อขยายความสามารถในพื้นที่ที่พวกเขาหลงใหลอย่างแท้จริงนะครับอย่ามอบแค่โปรเจกต์ยากๆหรือท้าทายแล้วเดินจากไปให้เสนอเครื่องมือทรัพยากรและความเป็นอิสระ นะครับเพื่อให้พวกเขาประสบความสำเร็จให้ได้นะต้องมีบทบาทเหล่านี้ด้วยนะครับ อย่าลืม check in บ่อยๆกับ High Performer ด้วยนะว่าเฮ้ยตอนนี้คุณเรียนรู้อะไรอยู่อะไรที่คุณเป็นอุปสรรคอยู่บ้างนะครับแล้วก็ดูซิว่าเอ๊ะเขาเข้าใจ ในบทบาทหน้าที่ของเขาเนี่ยตรงกับสิ่งที่เราคิดหรือเปล่านะครับ อันที่3คือเส้นทางที่ชัดเจนสำหรับการก้าวหน้า High Performer มีความทะเยอทะยานอยู่แล้วนะครับซึ่งก็อธิบายได้ว่า คนเหล่านี้นะครับมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จนะครับแล้วเขาก็ต้องเขารู้ว่าการทำงานหนักนะฮะจะนำมาซึ่งความสำเร็จแต่เขาต้องรู้ว่าทำงานหนักหนักไปที่ไหน นะครับ แล้วก็คำมั่นสัญญาต้องไม่คลุมเครือ คำมั่นสัญญาในอนาคตต้องไม่คลุมเครือเขาต้องมีเส้นทางที่ชัดเจนนะครับดำเนินการได้ถึงจุดนี้เป็น milestone แล้วต้องได้อะไรนะครับคนเหล่านี้ชอบเป้าหมายและปรารถนาจะบรรลุ ความสำเร็จในอาชีพการงานแต่นะครับการประเมินคนเหล่านี้เนี่ยมันต้องมากกว่าแค่การประเมินผลงานประจำปีนะครับพวกเขาจะต้องเล่าเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เมื่อสนทนา เกี่ยวกับเรื่องอาชีพนะครับอย่าไปถามว่าชอบงานหรือเปล่าแค่นั้นไม่พอต้องเจาะลึกไปในความทะเยอทะยานในเป้าหมายของเขาถามคำถามเช่นความท้าทายใหม่ใดที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นในตอนนี้หรือว่าคุณรู้สึกว่าทักษะไหนเนี่ยที่จะยกระดับประสิทธิภาพของการทำงานคุณไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้คำถามชุดพวกนี้เนี่ยมันควรจะกระตุ้นให้คนเหล่านี้คิดถึงไม่ใช่แค่งานปัจจุบันแต่คิดถึงอนาคตไปพร้อมๆกันด้วย นะครับ แล้วก็ต้องคิดต่อว่า ขั้นต่อๆไปเนี่ยอยากช่วยเขาพัฒนาอะไรเช่นอยากบรรลุเป้าหมายอะไรอีกปีข้างหน้านะฮะหรือว่าตอนนี้อุปสรรคอะไรที่คุณมีอยู่นะครับอีกเรื่องนึงสำคัญมากคือ พูดคุยกันเป็นประจำอย่ารอให้ high performer ต้องเดินมาถามคุณว่าพี่ครับอาชีพการงานผมเป็นยังไงพี่ครับโอกาสในอาชีพเป็นยังไงพี่ครับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงอยากทำอย่ารอนะครับพูดคุยกับเขาตลอด เรื่อยๆ minimum ที่มี talk deep talk กันเนี่ยประมาณอย่างน้อยก็ต้องเดือนละครั้งนี่คือน้อยสุดนะฮะน้อยสุดๆนี่คือเดือนละครั้งแต่จริงๆควรจะคุยมากกว่านั้น ข้อที่4คือให้อิสระและความไว้วางใจนะครับอิสระกับความไว้วางใจเนี่ยต้องมาด้วยกันเนาะนะครับวิธีการที่ดีที่สุดที่จะทำให้ high performer เนี่ยไม่อึดอัดก็คือ ให้อิสระเขาก็คือคุยกันให้ชัดๆว่าโจทย์คืออะไรแล้วปล่อยเขาทำไปนะครับแล้ววิธีการวัดผลจะวัดยังไง นะฮะสิ่งสำคัญของหัวหน้าคือต้องอดเรียกว่าต้องฮึบไว้นะอย่างลงไปแบบ อย่าลงไปจู้จี้จุกจิกกับเรื่องที่แบบที่เขากำลังทำอยู่นะครับก็อาจจะมีวิธีการของเขา ให้อิสระในเชิงของวิธีการจัดการของพวกเขาด้วยนะคนบางคนเป็นคนที่เร็วชุบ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 ใช่ไหมหัวหน้าก็อาจจะชอบเพราะหัวหน้าก็เป็นคนเร็วเหมือนกันแต่ว่า high performer บางคนก็ไม่ได้เป็นคนเร็ว เป็นคนที่อาจจะใช้เวลาในการคิดนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของเรื่องนี้คือว่าต้องให้ โอกาสพวกเขาได้เป็นธรรมชาติของตัวเองคำว่าอิสระในนี้คือความเป็นธรรมชาติของตัวเขาถ้าเขาเป็นคนคิดเร็วทำเร็วนั่นคือธรรมชาติของเขาถ้าเขาเป็นคนคิดช้าถี่ถ้วนนั่นคือธรรมชาติของเขาถ้าเขาเป็น คนที่สามารถรวบรวมคนเป็น extrovert เป็นเล่าเก่งนั่นคือธรรมชาติของเขาถ้าเขาเป็นคนที่เคร่งขรึมชอบคิดอะไรละเอียดถี่ถ้วนนั่นก็คือธรรมชาติของเขาต้องให้ความไว้วางใจไม่ใช่แค่ว่าโอเคไปทำงานนี้เต็มที่แต่ต้องให้ทำตามวิธีของเขาด้วยนะครับ กำหนดกรอบความคิดของหัวหน้าต้องคิดว่าโอเคเราไว้วางใจคุณนะเราเชื่อว่าคุณทำสิ่งนี้ได้แต่ถ้าคุณต้องการเราเมื่อไหร่ต้องการฉันเมื่อไหร่เนี่ยนะมาหาได้เสมอนะครับวิธีนี้จะช่วยคุณได้รับข้อมูลโดยไม่ขัดขวางความเป็นอิสระของพวกเขาครับ เรารู้ว่าการปล่อยวางงานสำหรับหัวหน้าเป็นเรื่องยากแต่ว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่สร้างการมีส่วนร่วมที่แข็งแรงมาก ข้อที่5คือจัดแนวการทำงานเนี่ยให้มันสอดคล้องกับ value ขององค์กรนะครับ High performer ไม่ได้มองหาแค่เงินเดือนเยอะเท่านั้นนะพวกเขามองหาจุดมุ่งหมายด้วยนะครับพวกเขาต้องการรู้สึกว่างานของพวกเขาเนี่ยมีความหมายและสอดคล้องกับ value ขององค์กรทำไมต้องมีฉันอยู่ นะครับแล้ว value ของเขาว่าสอดคล้องกับ value ขององค์กรหรือเปล่าครับพูดคุยกับพวกเขามากขึ้นว่าอะไรเป็นสิ่งขับเคลื่อนพวกเขาอะไรเป็น value ของพวกเขา และหาวิธีการเชื่อมโยงงานของพวกเขากับเป้าหมายที่กว้างขึ้นขององค์กร นะครับคำถามที่ดีในหมวดนี้ก็คืองานอะไรที่ทำให้คุณมีพลังมากที่สุดหรือว่างานส่วนไหนที่ทำให้คุณหมดแรงนะครับ ด้านไหนของ value ขององค์กรที่สะท้อนกับตัวคุณมากที่สุด นะครับอาจจะเจาะลึกลงไปด้วยว่าคุณต้องการให้ผลงานของคุณเนี่ยส่งผลต่อบริษัทหรือแม้แต่กระทั่งอุตสาหกรรมที่เราอยู่หรือแม้กระทั่งประเทศของเราเองนะครับนี่คือการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างงานประจำของพวกเขากับวิสัยทัศน์ใหญ่ขององค์กร งานวิจัยของ Gallup กับ McKinsey แสดงให้เห็นอย่างสม่ำเสมอ ว่าเมื่อพนักงานสามารถปรับตัวเองให้สอดคล้องกับ value ขององค์กร และเอาค่านิยมของตัวเองหรือว่า value ตัวเองกับ value องค์กรให้มัน align กันได้นะครับ engagement หรือการมีส่วนร่วมจะเพิ่มขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยส่งผลให้มีความคิดสร้างสรรค์และผลิตภาพที่สูงขึ้นนะครับ หนังสือเล่มหนึ่งที่พูดเรื่องนี้ดีมากเลยนะครับเผื่อใครอยากอ่านชื่อ The Success Factor นะครับอันนี้ก็พูดถึงเรื่อง High Performer ว่าควรจะดูแลเขายังไงนะครับใครอยากจะไปอ่านเพิ่มก็ไปอ่านได้นะฮะก็เรื่องพวกนี้เนี่ยทั้ง 5 อันนี้ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะ รักษา High Performer ไว้ได้นะครับแล้วก็เขาก็จะได้อยู่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะกว้างไปมากกว่านั้นด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.